ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นที่กำลังจะได้พบกับการผจญภัยครั้งใหม่ แม้ว่าจะมีความหวาดหวั่นอยู่บ้างก็ตาม เมื่อรถตู้โดยสารจอดส่งพวกเขาที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน เสียงจิ้งหรีดและแมลงกลางคืน ดังระงมท่ามกลางความมืดมิด บิวกับเอกจุดไฟฉายส่องหาทางเดินลัดเลาะไปยังภายในหมู่บ้าน สายตาแต่ละคนเหลือบมองสภาพแวดล้อมที่มืดมิด บ้านไม้เก่าแก่และทางเดินที่ปกคลุมด้วยหญ้าสูงรกทึบ สร้างความหวั่นใจให้กับพลอยและคิวอยู่ไม่น้อย แม้ในใจอยากจะถอนตัว แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เร้าความกล้าของพวกเขาให้อยากเดินหน้าต่อ ทันทีที่เดินผ่านศาลเก่า ซึ่งดูเหมือนจะเป็นศาลเพียงตาบูชาแม่ตะเคียน จู่ๆก็มีเสียงลมพัดแรง อื้ออึงเหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ พอพวกเขามาถึงบ้านพักเล็กๆในหมู่บ้าน เจ้าของที่พักเป็นหญิงชราอายุร่วมแปดสิบ มีท่าทีเงียบขรึมและสงบนิ่ง เธอเพียงส่งกุญแจบ้านพักให้ พร้อมตะเกียงให้โดยไม่พูดอะไรมากนัก แววตาของเธอดูเหนื่อยล้าและแฝงแววกังวล เหมือนจะต้องการเตือนแต่กลับไม่กล้าเอื้อนเอ่ยอะไรออกมา บิวถามถึงเรื่องผีแม่ตะเคียน เธอทำเพียงให้ระวังยามค่ำคืน อย่าได้ออกไปเดินเล่นริมแม่น้ำเป็นอันขาด หลังตะวันลับขอบฟ้า อากาศแปรเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ลมเย็นเฉียบพัดวูบวาบเหมือนกำลังจะมีพายุ ทุกคนเริ่มได้ยินเสียงหวีดหวิวแผ่วเบาจากต้นไม้ริมตลิ่ง กระตุ้นสัญชาตญาณหวาดกลัวให้ตื่นเต้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นบิวและเอกออกจากบ้านพักอย่างเงียบๆ เพราะทนแรงกระตุ้นของความสงสัยไม่ไหว พลอยกับคิวขอตามมาด้วยเพราะไม่อยากอยู่ในบ้านตามลำพัง ถึงแม้จะรู้ดีว่ามันเสี่ยง พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามแนวป่าที่รายล้อมหมู่บ้าน จนกระทั่งทะลุออกมายังริมน้ำ ที่นั่นมีต้นตะเคียนสูงใหญ่ ลำต้นดูแข็งแรง แม้จะมีอายุมากกว่าร้อยปี มองเห็นรากใหญ่มหึมาสายหนึ่งโผล่พ้นดิน ทอดไปสู่ริมน้ำ สะท้อนแสงจันทร์ขาวซีดเป็นเงาโค้ง ดูคล้ายเล็บมือยักษ์ เสียงใบไม้เสียดสีมาพร้อมสายลมหนาวเย็นยะเยือก ทุกคนขนลุกซู่พร้อมๆกับราวกับมีสายตาปริศนาจับจ้องอยู่ ขณะที่ทั้งหมดกำลังใช้ไฟฉายส่องลงบนต้นตะเคียน พลอยก็สังเกตเห็นเงาใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆตรงชายน้ำ เงาของหญิงสาวที่ผมยาวสยาย กระโปรงสีขาวบางพลิ้วไหวตามกระ